สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 83 85 86 89 30 31 33 36 38 39 38 11 68 386 680 339 นะคะ จับคู่ก็ 83 38 81 18 86 68 61 16 นะต่อไปเรา VIP ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 53 56 58 59 80 81 83 85 86 89 จับคู่ก็ 58 85 56 65 96 69 98 89 เนาะ 983 682 068 395 แล้วก็ 685 8 กับ 6 มาเหมือนกันเด้อต่างกัน 1 กับ 3 5 กับ 9 เนาะก็ 159 359 เนาะ 135 139 860 862 864 อย่างนี้ก็ได้เด้อก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ ก็เอา 4 แนวทางสามัคคีกับสามัคคีวีเฉพาะกิจ VIP ทั้ง 4 ตัวมาจับตั้งอันไหนตรงกันก็จด อันไหนต่างกันก็เพิ่มแล้วก็ซื้อ โชคดีทุกคนค่ะ มันชอบสลับกันออก